อืมพี่น้อง อืม แล้วก็บักสตอมา อืม หอม เอาเนยทาพี่น้อง อย่างเนยรมควันให้เรา ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผม อีแอบแสบนะครับมื้อนี้ได้อันนี้มาพี่น้อง ได้ ครับเนื้อเสือครับเนื้อเสือย่างนะครับเนื้อเสือเนื้อติดมันนะฮะเนื้อเสือร้องไห้ย่างครับ กินกับแจ่วเพียครับแล้วก็มีบักเขือ บักสตอครับมีเม็ดสตอมานำบักผักชีแล้วก็ผักกาดหินครับ แล้วก็ข้าวเหนียวครับผม แต่ก่อนอื่นอีกกินกันเนื้อเสือย่างนะครับ ก็ขออนุญาตพี่น้องนะแก่ข้าวคือเก่าครับ <laughs> ขออนุญาตแก่ข้าวครับการรบกวนพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอีแอบแสบนะครับทั้งเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube นั้นนะครับ ก็ รบกวนพี่น้องนะพี่น้องนะครับกดติดตามให้กับอีแอบแสบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขออนุญาตได้พี่น้องนะมื้อนี้ <laughs> ลิ้นสิรั่วอยู่ขออนุญาตแก่ข้าวครับ อืม ย่างมากเมื่อกี้ย่างมันบ่สุกพี่น้องย่างแหมอยู่จริงๆว่าสิเอาย่างแบบเนื้อออกอันนี้ ให้มัน แดงๆข้างใน แต่นี่ก็ถือว่าสุกแห้งอยู่พี่น้องเดี๋ยวหั่นก่อน หั่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเนื้อเสือครับเนื้อเสือเนื้อติดมัน ได้แจ่ว ได้เพียมาต้มครับเพียนี่ต้มแล้วก็ใส่ดีขวดแต่นี่ดีบ่แม่นดีแท้พี่น้องเป็นดีขวดนะครับ แต่ก็ขมลำๆคือเอา นัวเลยล่ะมื้อนี้ อ่ะพี่น้องมาแซ่บนำกันนะครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็แดดเปรี้ยงๆหาห่มก็ยาก ครับมา เปิดติ๊บเขากันมาลุยเลย เนี่ยลองกับแจ่วกันนะพี่น้องอืม อืม อืมพี่น้อง อืม แล้วก็บักสตอมา อืม หอม เอาเนยทาพี่น้อง อย่างเนยรมควันให้เรา อืม อืม บน อืม หอมบักสตอ เนยขึ้นดังเลย อืม เขาก็ขมลำๆเลย แดดพี่น้องเนี่ย มันมีหมองห้องนำ มา อักดีอยู่ครับสวนบักนาวพี่น้อง <laughs> ขอตัวขออภัยเสียงรบกวนนะพี่น้องนะ อืม อืม ประกาศหินวาซาบิ <laughs> แต่ก็บักสตอครับ ย่างซุกแห้งอยู่พี่น้อง ย่างอันนี้มันจะนิ่มกว่านี้ตัวนี้ ซุก เดี๋ยวพอนี้หรอก จับแต่นิ่มกว่านี้สิโอเคอยู่พี่น้อง อือหือ อะไรก็เมียนบักสตอ อืม มันมีกระเทียมหอมๆพี่น้อง อืม หอม แล้วหอมเนยน้ำพี่น้อง ได้ข้าวแจ่วขมเข้าไป นัวเลย เข้ากันยัง ครับครับ มีลมอยู่นะคือบ่หอด ลมคือว่ามันหอด อืมหวานเลย ลืม ลืมลูกโดด แล้วเอาลูกโดดก็เทียมมาอยู่ อืม มันจะซุกแห้งอยู่พี่น้อง เขาก็แจ่วขมๆ อืม อืม อันนี้ในเมืองบ้านครับพี่น้อง แต่มือนี่เป็นถนน เราก็จะมาขายของ ครับขอโทษขออภัยเสียงรบกวนนะพี่น้องนะ <coughs> ทั้งเสียงรถทั้งเสียงขายของเสียงมอเตอร์ไซค์ หลาย อืม นี่เหนียวอยู่ เข้ากะทิ อันนี้อยู่ เอาว่าแข็งเอามันบด นิ่มๆ อืม ของขายหลายครับมันเนี่ย
สามลูกห้าสิบบาทเลยครับ มากันสดใหม่สดใหม่ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว มะพร้าวอ่อนบ้านแพ้ว สามลูกห้าสิบบาท สามลูกห้าสิบบาทเลยครับ มาเลือกซื้อเลือกหาติดบ้านไว้รับประทานกันได้เลยนะครับ
มะพร้าวเพื่อน หลากหลายครับในหมู่บ้านเนี่ย เอามันมัน อืม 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 หนึ่งติดมันหนึ่งจับ ของขายหลายพี่น้อง ในหมู่บ้าน รถแล่นแบบ โอ้ขนาดบอลแมนเสียนเมนเลยครับเนี่ย อืม จอดที่นี่เลยปะ <laughs> หมกติดมันนี่แซ่บ อืมหอม หอมเนย หอมควัน มันก็ เริ่มยำคือมันมัน มันนะพี่น้อง เนื้อติดมันมันจะมีความหอมขึ้นมา มื้อนี้ก็ ขอตรวจขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะฮะเดี๋ยวรถเดี๋ยวขายของอย่างเงี้ย แต่มันก็บ่กระทบเรื่องการกินกับพี่น้องแซ่บแล้ว ผมมันๆเลย ผักเอามาวางไว้ในถาดนานพี่น้องก็จะได้ทาย <laughs> ผักเหี่ยว หาหมองมันๆพี่น้อง หมองมันๆจับ อือหือ หอม โอ้ข้าวเหนียวติดมือ อืม อืม เงินสตอพี่น้อง นี่ผมไม่เสียงของเขา แต่ข้าวเหนียวติดมือนี่พี่น้อง กรอบไม่แข็ง โอ้ยอืมแตก <laughs> ครับ ครับกะ มื้อนี้พาพี่น้องมาแสบครับนี่นะครับ เนื้อย่างอันนี้ที่เหลือนี่เดี๋ยวบ่ได้ทิมพี่น้องเก็บไว้อยู่เดี๋ยว เอาไว้กินทีหลังนะพี่น้อง พาพี่น้องมาแสบครับ เนื้อติดมันฮะเนื้อเสือร้องไห้ย่างนะครับย่างรมควันย่างทาเนยนะครับ กับแจ่วเพียขมๆครับ มื้อนี้ขมมื้อนี้แสบอยู่พี่น้องแล้วก็แกล้มกับผัก ผักกาดหินเนี่ยแต่ที่เด็ดนี่ครับเม็ดสะตอนี่ครับแซ่บ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ครับนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผู้ใดบ่ได้คอมเมนต์ได้เข้ามารับชมผมก็ขอบคุณหลายๆครับ ก็คือเก่านะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ขอตัวครับ กดติดตามให้ครับ อิแอบแซบนะครับบ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะฮะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ